พี่น้องเดี๋ยวผมมาเลยพี่น้องเด้อผมไปเตรียมชุดรำนะเพื่อนก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพาไปทางนี้ก็แล้วกันฮะ สองชั่วโมงกว่าแล้ว มัน โยมันยังจะไหนไปส่งพระส่งเพื่อ ต่อย่างเออนี่ก็พร้อมกันนะ
เราเราเราจะเปิดเพลงตรงนี้ใช่ไหมเพลงให้เขาหรือยัง เพลงให้เขาหรือยัง
แผ่นไดเราอยู่ที่เครื่องเราไง
ถ้าโซนเขียวก็อยู่ด้วยกันโซนขาวอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าปนกันก็หยอก เออ ขอบคุณนะที่รักเรา เนี่ย เอาจัดการ เพลงค่ะแล้วนี่ค่ะ เพลงยาวเลยค่ะ พี่พอไหมเนี่ยลุกมาเลย ไอ้บอกไม่เห็นลุงพลลุกตรงนี้นะคะ ทีหลังไอ้คนกินเขาเขาก็กิน โอ้กล่องอยู่นี่ค่ะ นะเอาเอาก่อนเลยค่ะ นี่ไง โอเคทุกคนเราจะเตรียมนางรำนะคะนะ นางรำมาเข้าเข้าแถวได้เลยค่ะ มาเรียงแถวด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าองค์ปู่เลยค่ะโซนก็เอาตามเสื้อนะคะเสื้อขาวอยู่อยู่โซนเดียวกันเสื้อเขียวแก่ก็อยู่โซนเดียวกันเสื้อเขียวอ่อนก็อยู่โซนเดียวกันค่ะทั้งหมดก็จะเป็นสามสามเซตสีนะคะทุกคนพอมองดูแล้วมีสีเขียวอ่อนสีเขียวแก่แล้วก็สีขาว มาค่ะ วันนี้เราฝนตกใช่ไหม ชุดดำเราก็ เอาสบายๆค่ะเพราะว่านางรำเราก็คือชาวไร่ชาวนานี่แหละค่ะทุกคนทุกคนทนแดดทนฝนค่ะฝนซ้ำนี่พอดีเย็น พอดีลุยพอดีลุยแต่ว่ากลับไปต้องไปซักซะก่อนนะคะถ้าเขาตากไว้มันเสียออกเม็ดนะคะเสือเฮา เรียงแถวเลยค่ะ ฮะไม่สมอนอยากจะล่มด้วยแต่ว่าแรงน้ำกล่องไว้นั่นแต่อันคลิปนี่ไหม ไม่ฝนไหนบ้างเลยปฏิซอดไฟปฏิเรียบร้อยได้เนี่ย โอเคทุกคนมาเรียงแถวกันได้นะคะเพราะว่าเราก็ห่วงแต่เหมือนฝนจะเบาลงเบาลงแล้วนะ ไม่แน่นะนางรำชุดต่อไปเนี่ยอาจจะแบบได้ปูพรมให้กลางสายฝนนิดๆเนี่ย จะได้มีแบบความ สวยด้วยนะเออปู่ปู่อยากให้เพื่อนรำข้างหน้าปู่นะปู่ก็ต้อง เออให้ให้เพื่อนหายหายฝนหน่อยนะจะได้ปูพรมให้เพื่อน เรียกเลยค่ะครบไหมคะ ทั้งหมดสี่สิบห้าท่านขยับมาอีกก็ได้ค่ะขยับมาอีกก็ได้ ชุดขาวขยับมาอีกค่ะชุดขาวขยับมาอีก เลื่อนมาเลื่อนมาค่ะเลื่อนมาค่ะ สี่สิบห้าท่านไม่พอสามแถวสี่แถวห้าแถวเลยค่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้เรากำลังจัดนางรำอยู่นะคะคือสวยแต่ป่าป่างามสมุนเพื่อนอะไรในกล่อง ตอนนี้ฝนก็ไปปล่อยนะคะฝนไปปล่อยนะคะกำลังจัดนางรำอยู่นะคะเดี๋ยวไม่ช็อตปากนะป้าป้าเอาหางอยู่พี่น้องเลย อันเอาเพลงไปแล้วค่ะทีนี้เอาเพลงไปเพื่อนยัง พออยู่ค่ะพอกันอยู่ค่ะสี่สิบห้าท่านพอกันไหมคะ
มึงลูกว่าถอยถอยถอย
พอกันพอ ครบแล้วเนาะ นี่สี่สิบห้าเลยป่ะค่ะ โอเคโอเคได้ค่ะรอได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย ป้าก็ อย่าอย่านั่งล่ำเพิ่นนั่น